มีฮัมเมอร์สีเขียวด้วย เอาคันแบบนี้ก็ไหม อันนี้เราอยู่ในศูนย์แสดงรถสวนนงนุช มันก็จะมีรถที่ไม่ได้วิ่งตามท้องถนนทั่วไป โชว์รถสวยๆทั้งนั้นเลย โอ้ยแต่เราเคยมานะแต่ก่อนมันอยู่ข้างบนเดี๋ยวนี้พอเขา จัดเปลี่ยนใหม่มันลงมาอยู่ข้างล่างแล้ว แอร์ก็เย็น มีแต่รถสวยๆทั้งนั้นเลยนี่ดูคันนี้ดูล้อซะก่อน ใหญ่โตมโหระทึกมาก อันนี้ตอนนี้เราเดินมาอีกฝั่งหนึ่ง รถมันมีสองฝั่งเห็นไหม อันนี้มาอีกข้างหนึ่งมีแต่รถสวยๆทั้งนั้นเลย โอ้สีทอง อันนี้เหมือนฟอร์ดทะเลทราย คันใหญ่มาก นี่คันนี้ฟอร์ดล้อเอาไว้ตะกุยหิมะ เด็กๆชอบกันใหญ่ ไหนดูสิ เฮ้ยแปลก รถมีทะเบียนทุกคันด้วย แต่วันนี้คนจะเยอะมากเป็นพิเศษ วันแม่วันนี้แม่เข้าฟรีนะจ๊ะถ้าปกติคนละ300ทุกวัน300หมด วันนี้ลูกก็เหลือแค่150